อ่ะตอนนี้รถแบตเตอรี่ของผมหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบต รถเก๋ง เป็นแบตเก่านะครับ ของคันนี้ครับนี่แบตเก่าของคันนี้ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอามา สตาร์ทเล่นๆ ดูจากที่ตัวนี้ตามแมวเห็นไหม ไฟยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยครับผมเห็นไหมครับยังเป็นสีฟ้าอยู่ครับ แต่สตาร์ทไม่ติดลืมสตาร์ทรถเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะสตาร์ทได้หรือเปล่า อ่ะตอนนี้ผมได้ถอดแบตเตอรี่ตัวลูกเดิมออกแล้วนะครับแล้วผมลองเอานี่ใส่นะครับเผอิญว่า มันสูงครับ สายตัวนี้ดึงขึ้นมาไม่ถึงครับผมก็เลยใส่เอียงๆใส่เอียงๆไปก่อน สายตัวนี้ก็ใส่ได้เพราะว่าสายมันยาว เดี๋ยวลองเอาไปสตาร์ทเล่นดูครับ เอาแบบขำๆนะครับไม่ดราม่านะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า ติดหรือเปล่า เสียบกุญแจดูครับ นี่ไฟขึ้นครับ ตัวนี้ 11.9 ครับเรามาดูครับแบตลูกเล็กๆจะติดหรือเปล่า ไม่ติดครับผม โอ้ยติดอยู่ โอ้โหแบตลูกเล็กก็ทำได้นะครับผมติดได้นะครับผม เห็นไหมติดได้ติดได้ เห็นไหมครับ ไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่านี่ ติดได้จริงๆครับเดี๋ยวมาดูครับ นี่ผมก็เพิ่งลองครั้งแรกนะครับ นี่เครื่องหมุนนะครับเครื่องหมุนนะครับ นี่แบตเก่านะครับแบตเก่าแบตเก่าความจริงมันก็สตาร์ทไม่ได้แล้วเพราะว่า แบตลูกนี้ซื้อ เมื่อเดือน นี่ครับ แบตลูกนี้น่าจะ3 ปีแล้วครับผม อ้าว เนี่ยถ้าใครฉุกเฉิน มีรถเก๋งอยู่แถวบ้าน ก็ถอดแบตออกแล้วจ้ำสตาร์ทแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วพอมันติดแล้วถอดขั้วออกแล้วก็ยกแบตตัวนั้นใส่ก็ไปได้เหมือนกันนะครับผมแบบนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ไม่แนะนำให้เอาสายมาต่อขั้วบวกขั้วลบนะครับเพราะว่ามันจะดึงกระแสเพราะว่าตัวนั้นมันไม่พอมันก็ต้องถูกดูดกระแสไฟเข้าไปข้างในมันจะสตาร์ทไม่ติดครับถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยแล้วเราถอดขั้วออกก็ได้นะ เนี่ยถอดขั้วออกแล้วก็ให้เครื่องมัน ชาร์จไปในตัวก็ได้นะถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเราก็ถอดขั้วออกเดี๋ยวผมทำการถอดขั้วก่อน ถอดให้ดูสดๆเลย ว่าดับไหมนี่เห็นไหมเครื่องไม่ดับนะครับ นี่เครื่องไม่ดับนะครับ เครื่องไม่ดับเพราะว่า ไดชาร์จทำงานไอฟิวส์ตัวนี้ก็ทำงานฟิวส์มันจะมีฟิวส์ main ของไดชาร์จมาตรงเนี้ยแล้วมันต่อเข้ากับขั้วบวกตรงเนี้ย ทำให้ระบบมันทำงานสมบูรณ์ นะครับถอดออกก็ได้นี่ นี่แต่ถ้าใครจะเอาตัวนี้มา จ้ำนะครับต้องมีหัวตะกั่ว เสียบแบบนี้ด้วยนะครับเห็นไหม หัวตะกั่วที่เขาแถมเวลาซื้อแบตลูกเล็กมาเนี่ยเขาจะแถมตะกั่วตัวเนี้ยมาให้ในถุงอย่างเงี้ย เห็นไหม ให้มาในถุงอย่างเงี้ยนะ เราก็ต้องถอดอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแป๊บนึง อันนี้ถอดแบบสดๆเลยนะ อ๋อมันถอดคนเดียวเกะกะหน่อย เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตอนนี้ผมถอดขั้วแบตออกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ถอดขั้วแบตออก แต่เครื่องก็ยังหมุนเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องหมุนเหมือนเดิม แบตเตอรี่ก็อยู่ที่นี่นะครับเห็นไหมครับ เราก็เอาแบตเตอรี่ตัวนั้นขึ้นมาใส่เลยก็ได้ถ้าเราจะขับเดินทางเราจะรีบใช้รถนะครับเอาแบตลูกเดิมใส่ได้เลย ตอนนี้ผมได้เปลี่ยน เป็นแบตลูกเดิมแล้วนะครับเห็นไหมครับใส่เข้าไปแล้วเอาแบตลูกนั้นออกมาแล้วนะครับแบตลูกนั้นความจริงมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับแต่ผมเอามาชาร์จใหม่ แล้วก็เลยเอาเก็บไว้ใน โรงเก็บรถนะครับลองเอามาสตาร์ทเล่นๆดู ปรากฏว่ายังติดอยู่นะครับนี่ขนาดสตาร์ทรถ BT นะครับ ติดอยู่นะครับผม อันนี้เครื่องมันจะฉุดหน่อยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเรายังต่อขั้วไม่สมบูรณ์อันนี้คือผมต่อขั้วไม่สมบูรณ์ผมจะหมุนตัวนี้นะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะนี่ฟังเสียงเครื่องดีๆนะ เห็นไหมไฟวิ่งผ่านละ ถ้าตัวเนี้ยมันไม่ต่อ ไฟรอบมันจะ drop ลงหน่อยหนึ่งแต่ถ้าต่อครบวงจร ไฟมันจะ วิ่งเต็มระบบเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องยนต์กัน ว่าไดชาร์จทำงานไหม โอเค โอเคครับไดชาร์จทำงาน รอบเครื่อง โอเคครับผมเรียบร้อย เยี่ยม